Rich Menu ตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขายบน LINE Official Account Rich Menu คืออะไร คือแถบเมนูลัดที่ไว้แสดงบนหน้าแชทด้านล่างสุดของทุกคน ถ้าคุณยังไม่รู้คืออะไร นี่ครับตัวอย่าง Rich Menu เป็นยังไงกันบ้างครับ คุ้นเคยกันอยู่ใช่ไหมครับ Rich Menu เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญสำหรับทุกธุรกิจ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ขายและลูกค้าครับ โดยเราสามารถใส่ action ต่างๆ ได้สูงสุด 6 action เมื่อลูกค้าคลิกจะเกิด action ตามที่ร้านค้ากำหนด ได้แก่ลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์ บัตรสะสมแต้ม คูปอง หรือข้อความตอบกลับอัตโนมัติ ซึ่งทำได้ง่ายๆ บนมือถือทำอย่างไรมาดูกันครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้ามาที่แอป LINE Official Account หลังจากนั้นครับให้มองหาคำว่า Rich Menu คลิกเข้าไปได้เลย กดคำว่าสร้างใหม่ครับ ตรงนี้นะครับให้เรามาเลือก template ก่อน คลิกคำว่าเลือก template ครับ น็อตขออธิบายเพิ่มนิดนึง template นะครับแบ่งเป็นขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ แบบเล็กจะใส่ช่องได้สูงสุด 3 ช่องครับ แบบใหญ่จะใส่ได้สูงสุด 6 ช่องนั่นเอง สมมุตินะครับน็อตเลือกเป็น 3 ช่องพอแบบเล็ก ให้เรากดเลือกครับ หลังจากนั้นกดเลือกอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้นะครับเราจะได้มาเป็นช่อง A B C ซึ่งช่อง A B C ตรงนี้เราสามารถใส่ได้อย่างอิสระครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือข้อความต่างๆครับ ถ้าเรานึกไม่ออกว่า 3 ภาพนี้จะใส่อะไรบ้าง ทาง LINE มีรูปแบบ default ให้ดูเป็นตัวอย่างครับ ซึ่งถ้าเรานะครับไม่อยากใช้รูปแบบ default ของ LINE เราสามารถนำภาพมาอัปโหลดใส่ได้ครับ ซึ่งภาพที่เรามาอัปโหลดนะครับ จะมีขนาดตามที่ทาง LINE กำหนดครับ ซึ่งทาง LINE กำหนดไว้นะครับ ขนาดรูปใหญ่อยู่ที่ 2500 คูณ 1686 พิกเซลครับ ส่วนขนาดรูปเล็กนะครับคือ 2500 คูณ 843 พิกเซลครับ ส่วนรูปแบบไฟล์นะครับเป็น JPG JPEG หรือ PNG ก็ได้ครับ สมมุตินะครับเราเลือกรูปแบบ default มาแล้ว และเรากดคลิกคำว่าถัดไปได้เลยครับ ตรงปุ่ม A นะครับเลือกประเภทครับ ซึ่งปุ่ม Action นะครับจะมีให้เลือก 4 อย่างครับ เรามาดูกันที่ปุ่ม A ก่อนเลย จะมีให้เลือกลิงก์คูปอง ข้อความบัตรสะสมแต้มหรือไม่กำหนดก็ได้ครับ ถ้าเป็นปุ่ม Home เราอยากลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของเรา เราก็เลือกคำว่าลิงก์ครับ ให้เราใส่ลิงก์เว็บไซต์ของเรา อันนี้เป็นตัวอย่างลิงก์นะครับที่น็อตใส่นะครับ พอน็อตได้ลิงก์มานะครับ เราก็คัดลอกแล้วมาวางได้เลย ตรงป้าย action ตรงนี้นะครับ คือบางอุปกรณ์ของโทรศัพท์ที่ไม่รองรับครับ ก็จะขึ้นเป็นข้อความแทนครับ ตัว B นะครับเป็น map นะครับก็คือแผนที่นั่นเองนอนก็เลือกเป็นประเภทของลิงก์ครับแล้วก็ Copy ลิงก์มาวางครับตรงป้าย Action เราก็จะเลือกใส่เป็นแผนที่ครับต่อมาครับตรงตัว C ตรงตัว C คืออะไรคือ Contact ครับสำหรับติดต่อนอนก็ขอใส่เป็นเบอร์โทรแทนครับเลือกเป็นข้อความแล้วก็ใส่เป็นเบอร์มือถือครับซึ่งการใส่เป็นข้อความจะใส่ได้สูงสุดไม่เกิน50ตัวครับ หลังจากที่เราใส่นะครับตรงติดต่อเบอร์โทรเป็นข้อความแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตรวจสอบดูอีกรอบครับว่าข้อความที่เราใส่ไปปุ่ม A ปุ่ม B ปุ่ม C นั้นถูกต้องไหมถ้าดูหมดแล้วถูกต้องแล้วคลิกคำว่าต่อไปได้เลยครับ ถัดมานะครับคำว่าชื่อตรงนี้นะครับคือชื่อที่ทำให้เราจำได้ครับว่า Rich Menu อันนี้คืออะไรอย่างเช่นนะครับ Rich Menu เมนูขายประจำเดือนสิงหาถัดไปเดือนนึงเราเปลี่ยน Rich Menu ใหม่อาจจะตั้งชื่อเป็น Rich Menu ประจำเดือนกันยาเพื่อให้เรานั้นกลับมาดูแล้วจำได้ครับตรงนี้นะครับน็อตตั้งชื่อเป็นที่อยู่ในการติดต่อ ต่อมานะครับช่วงที่แสดง ช่วงที่แสดงนะครับคือช่วงที่แสดงที่เราอยากให้ Rich Menu นั้นขึ้นหน้าจอครับเราก็สามารถเลือกวันได้เลยสมมติน็อตเลือกเป็นวันนี้ ให้สิ้นสุดสิ้นเดือนนี้ครับเพื่อเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่ครับ ถัดมานะครับข้อความบน menu bar ก่อนที่จะแสดง Rich Menu นะครับเราสามารถตั้งชื่อได้ครับว่าให้ลูกค้าคลิกอย่างเช่นคำว่าเมนูหรือตั้งเป็นข้อความอื่นๆที่ลูกค้ากำหนดเองได้ครับน็อตขอแนะนำครับตั้งเป็นเมนูได้เลยลูกค้าจะได้คลิกเข้ามาได้เลยถัดมานะครับการแสดงเมนูแบบเริ่มต้นตรงนี้นะครับสำคัญมากๆครับน็อตขอแนะนำให้เลือกคำว่าแสดงครับถ้าลูกค้าคลิกเข้ามานะครับใน LINE Official Account ของเราให้ขึ้นแสดงโชว์ได้อย่างทันทีครับ ให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับว่าที่เราใส่ข้อมูลลงไปนั้นถูกต้องไหมถ้าถูกต้องหมดแล้วครับให้กดคำว่าบันทึกและบันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Rich Menu เพียงแค่นี้ครับ Rich Menu จะแสดงผลตามวันที่ที่เรากำหนดไว้ครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับขอเพียงแค่คุณนั้นเลือกรูปแบบเทมเพลตไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ หลังจากนั้นครับเราก็นำภาพที่เราตกแต่งข้างนอกเองหรือใช้รูปแบบ default ของทาง LINE มาใส่ครับเลือก action ต่างๆนะครับตามที่ร้านค้ากำหนดเพื่อให้ลูกค้าคลิกแล้วเกิด action นั้นๆนะครับ เพียงแค่นี้ครับเราก็จะได้ Rich Menu ง่ายๆที่เรานั้นเป็นคนกำหนดเองและเป็นเอกลักษณ์สำหรับเฉพาะร้านของคุณครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ